ในมหาลัยน่ะมักมีสิ่งตื่นตาตื่นใจอยู่ทุกๆวัน อยากจะรู้ไหมว่าอะไรทำให้นักเรียนปกติถึงได้ดูเปลี่ยนไปขนาดนั้น มาดูในวิดีโอใหม่ของเรากันได้เลย วันนี้เรามีสอบด้วยล่ะ เครียดจังนึกอะไรไม่ออกเลยสักอย่าง ขอดูโพยคำตอบหน่อยนะ บางทีอาจจะช่วยฉันได้บ้าง ฉันเกือบจะเข้าใจมันแล้ว โอ้โอสายตาพิฆาตจากอาจารย์นั้นทำให้ขนหัวลุก ไม่ไม่ไม่หนูจะไม่โกงหรอกค่ะอาจารย์ สวัสดี คำตอบคืออะไรหรอ ใช่ มันใช้งานได้ ฉันดูในหนังสือแล้ว ฮอกกำลังโทรหาอีเกิล ฉันต้องการคำอธิบายเกี่ยวกับเมซอฟแฟร์ ก๊อปปี้ เป็นคำถามทางภูมิศาสตร์นี่ ฉันจะดูที่ลูกโลกจำลองให้ละกันนะ แล้วพอจะมีอะไรบอกใบ้ในสูตรโพยบ้างน่าอ่าฮะ อะไรกันล่ะเนี่ย เป็นไปได้ยังไงกันหึทุกคนในนี้กำลังโกงข้อสอบ ยกเว้นฉันเนี่ยนะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมก็ไม่เคยฟังการบรรยายนี้มาก่อนหรอกนะ แต่มันเงียบแปลกๆ อย่างน่าสงสัยแฮะ โอ้โหนักเรียนมาแล้ว โอ้แย่จัง อาจารย์ไม่มีเวลาตัดเล็บเลยเนี่ย คุณต้องการเรียนจริงๆใช่ไหมเอ้ยแล้วฉันมาทำอะไรที่นี่กันล่ะเนี่ย นักเรียน เรากำลังจะสอบกันแล้วนะ ห้ามลอกกัน ห้ามโกงเด็ดขาดนะ โอเคไหม เริ่มจับเวลาได้ ว้าว งานนี้ฉันสอบไม่ผ่านแน่เลย ฉันต้องการแรงบันดาลใจ งั้น ฉันจะฟังเพลงแทนละกัน ยูฮู แอนดี้ แอนดี้ นายคิดว่าคำตอบของคำถามที่10คือข้อไหนเหรอ ฉันคิดว่าน่าจะเป็น A นะ พูดอะไรกันฮะ แอนดี้ ออกจากห้องสอบไปเดี๋ยวนี้เลย แต่ทำไมล่ะ ผมก็แค่ ออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้ อู้อู้อู้ยแอนดี้โดนไล่ออกจากห้องสอบซะงั้น โอ๊ะตัวใครตัวมันนะ แอนลี่จ๋า ดีใจจังเลยที่ได้พบเธออีกครั้ง สวัสดีจ้า เดี๋ยวก่อนนะ นี่เธอใส่ชุดอะไรเนี่ย ชุดเดียวกันซะด้วย <laughs> สวัสดีตอนบ่ายจ้า เดี๋ยวนะ อะไรกันเนี่ย ชุดใหม่ของฉัน โถโถ มันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ กล้าดียังไงกันฮะ ทุกคนได้เอฟ อรุณสวัสดิ์จ้าสาวๆ เอียงกันละเนี่ย แอนดี้ โอ้ฉันก็เห็นว่าชุดนี้มันกำลังลดราคาอยู่ ก็เลยซื้อมาใส่เล่นๆน่ะ โอ้ยช่างเป็นชั่วโมงเรียนที่ยาวนานและน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ในที่สุดมันก็จบลงสักที เสียงกลิ่งดังแล้ว yes เดี๋ยวก่อน เสียงกลิ่งนั่นมันไม่ได้หยุดฉันนี่ ฉันยังอยู่ตรงนี้ กลับไปที่นั่งของคุณซะ เดี๋ยวนี้ ไม่เอา พวกเราชักจะหมดความอดทนแล้วนะคะ และนี่คือเสียงกลิ่งดังครั้งที่สอง แต่อาจารย์ยังคุยโทรศัพท์พูดคุยเม้าท์มอยอยู่ ตอนนี้พวกคุณจะไปไหนกันอีกหืมพวกคุณลืมไปแล้วเหรอว่า เสียงกลิ่งนั่นมันไม่ได้ไล่อาจารย์ หรือว่าให้อาจารย์หยุดสอนนี่ใช่ปะ พวกเราคิดว่าหลับรอเลยดีกว่า โอ้โอโรซี่ตื่นเร็วเข้าตื่นเร็วในที่สุดอาจารย์ก็หลับไปแล้วนี่เป็นโอกาสทองที่เราจะรีบออกไปจากที่นี่เราจะค่อยย่องๆออกไปนะ ปะโถแอนดี้ทิ้งทุกอย่างไว้ที่นี่แหละ หัวข้อนี้มันยากมาก เกิดอะไรขึ้นนักเรียนคนนี้มาจากไหนเธอเคยอยู่ในห้องเรียนของเราด้วยเหรอฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเพราะว่าแม่นางสูงอย่างกับเปรต <coughs> ตอนนี้มันดีกว่าตั้งเยอะไม่มีใครมานั่งขวางหน้าขวางตาฉันอีกต่อไปแล้วล่ะ <laughs> โอ้ยนักเรียนเอ้ยบางครั้งพวกเขาก็เขียนสิ่งที่บ้าบอที่สุดแล้วฉันควรจะให้เกียรติอะไรกับพวกเขาดีล่ะเสียงที่น่ากลัวนี้คืออะไรฉันได้ยินเสียงดังคลิกคลิกคลิกทำไมพวกเขาถึงกดปากกาคลิกคลิกกันเล่า และอาจารย์ก็ดันทำเช่นกันซะด้วยมันน่ารำคาญมากเลยนะรู้ไหม ทำไมมีแค่ฉันคนเดียวที่ได้ยินเสียงน่ากลัวนี่ ฉันทนฟังต่อไปไม่ไหวแล้ว โอ้ยนอทำไมวันนี้อาจารย์มาสายจังฉันจะทนรออีก15นาทีแล้วกันหมดเวลา ลาก่อนนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายโอ้ยอาจารย์นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะหนูกำลังจะตามหาอาจารย์อยู่พอดีเลย งั้นเรามาเริ่มเรียนอะไรที่มันเรียบง่ายกันดีกว่าเนาะฉันก็จะเขียนมันลงสมุด อ๋อฉันดันเขียนผิดซะงั้นแล้วยางลบของฉันอยู่ที่ไหนนะโอ๊ยฉันดันทำดินสอหล่นไปอีก อะไรกันงงเด้ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย วิลเลียมเชกสเปียร์เป็นกวีชาวอังกฤษและนักเขียนบทละครที่มีชื่อเสียงโด่งดังเขาเกิดที่สแตนฟอร์ดอัพพอนเอวอนส์ ในช่วงปี 1564 โอ้ยนี่มันน่าเบื่ออย่างไม่น่าเชื่อเลยแฮะฉันไม่อาจทนฟังเรื่องนี้ได้อีกแล้วตาของฉันจะหลับแลไม่หลับแลอยู่แล้วนะยังดีนะที่ฉันมีดวงตาปลอมสุดพิเศษอยู่ตอนนี้มันดีกว่าเดิมทั้งเยอะแต่ว่าขอร้องล่ะห้ามรบกวนเวลานอนของฉันเด็ดขาดนะตั้งใจเรียนนะทุกคนอย่าลืมว่าหัวข้อนี้จะเป็นบทสอบ หมดชั่วโมงเรียนละและทุกๆคนก็เดินออกจากห้องเรียนไป แล้วใครนั่งอยู่ตรงด้านหลังน่ะแอนดี้เสียงกริ่งดังแล้วนะแอนดี้ทำไมไม่ออกไปกับเพื่อนๆล่ะว่าแต่คุณได้ยินใช่ไหมเนี่ยนี่คืออะไรตาปลอมอย่างนั้นเหรออ่าฮ่าฮ่า bye bye ครับอาจารย์โอ้ยนักเรียนของฉันเนาะ ดังนั้นหัวข้อของการเรียนวันนี้ก็คือขอโทษนะคะอาจารย์หนูเข้าห้องเรียนได้ไหมคะแอดลี่คุณมาสายตั้ง5นาทีเนี่ยอาจารย์คะได้โปรดเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะโอ้โหต้องขออภัยด้วยแต่ไม่ได้ หนูมาช้าแค่3นาทีเท่านั้นนะหนูขอร้องละค่ะไม่ ก็คงไม่อีกตามเคยสินะไม่แอดลี่เอาล่ะก็ได้มาดูกันว่าพรุ่งนี้อาจารย์จะพูดอะไรอีกไหม แอดลี่ฉันขอเข้ามาได้ไหมฉันมาสายแค่ไม่กี่วินาทีเองไม่ได้หรอกค่ะอาจารย์อาจารย์มาช้าตั้ง2 นาทีเนี่ย ต้องแบบนี้สินะต่อไปนี้ฉันจะไม่มีทางสายแน่ๆ <laughs> ในความรู้สึกของผมนะเวลาที่ผมได้เคี้ยวหมากฝรั่งผมมักจะคิดเรื่องดีๆออกเสมอหรือเปล่านะหรือว่าขี้โม้ไปเองหมากฝรั่งนี้มันไม่มีรสชาติอะไรแล้วถังขยะก็ไม่ได้อยู่ไกลมากนักหรอกแต่ผมจะทิ้งตรงนี้แหละ แอนดี้นายมาทำบ้าอะไรอยู่ที่โต๊ะฉันเนี่ยจะหยาบคายไปไหมฮะ อุ้ยคืออะไร <laughs> น้าอยากแย้ง ฉันเกลียดหมากฝรั่ง ไอ้โชคร้ายจังแอนดี้ขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมอันนี้แอดลี่ แอนดี้ฉันขอยืมหนังสือเรียนของนายหน่อยได้ไหม แน่นอนอ่ะนี่ไง คิดไอเดียออกแล้วแอนดี้ส่งแว่นตาของนายมานี่มาและแจ็คเก็ตของนายด้วยเสื้อสมุด และนี่ก็เช่นกัน เซลค่ะเซลตัวละ5 บาท10 บาทจ้ามาเร็วมาเร็ว แอนดี้แอนดี้ฉันขอลอกการบ้านนายหน่อยนะ ทุกคนส่งการบ้านมาให้อาจารย์มาขอร้องละ ขอบคุณจ้าทุกคนไหนดูซิ ดีมาก และอันนี้ก็ค่อนข้างจะดี แต่อันนี้น่าจะดีกว่า อ้าวรับสมุดของพวกคุณกลับไป อายาฉันได้ A บวกฉันทำได้ดีมากๆโอ้โอมันดีกว่าที่คิดเสียอีกแฮะก็แค่การบ้านง่ายเหมือนปอกกล้วย <laughs> อะไรกันทำไมเกรดของฉันถึงต่ำนักล่ะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ในที่สุดก็มาถึงที่นี่สักทีฉันคิดว่าจะทำไม่ได้ซะแล้วสิ วันนี้ฉันนำสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้มาด้วยเท่านั้น ซึ่งกลับกลายเป็นว่ามันมากกว่าเดิมเยอะเลย ผมทำสำเร็จครับผมเรียนจบแล้วในที่สุดผมก็มีใบประกาศนียบัตรอยู่ในมือขอบคุณครับขอบคุณใช่ผมรู้ว่าใบประกาศนียบัตรนี้มันมีประโยชน์ต่ออนาคตของผมอย่างแน่นอนและแถมยังเป็นที่รองตัดผลไม้ได้ด้วย <laughs> คุณชอบวิดีโอเกี่ยวกับสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาของเราไหมจากนั้นแสดงความคิดเห็นที่ด้านล่างได้เลยนะว่าสถานการณ์ไหนที่เคยเกิดขึ้นกับคุณบ้างไม่ว่าจะเป็นไปเรียนสายตลอดจดจ่ออยู่แต่กับเสียงกริ่งดังหรือว่าชอบติดหมากฝรั่งไว้ใต้โต๊ะกันล่ะแล้วอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ Subscribe ช่องของเราและคลิกที่กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอตลกเฮฮาใหม่ๆจากช่องทูม ทูม